สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ American Game ประจำสัปดาห์กันนะครับ NFL ได้คู่ชิงซูเปอร์โบว์เรียบร้อยแล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จะเอาไฮไลท์ของคู่ชิง conference นะครับ ระหว่างทั้ง NFC กับ AFC มาให้ดูกัน ในคู่แรกเนี่ยเราไปดูทาง NFC นะครับ ซึ่ง Green Bay Packers นั้นชนะมา 8 เกมรวด แล้วก็ 2 เกมในเพลย์ออฟด้วย แต่ผู้เล่นนั้นมีปัญหาบาดเจ็บกันหลายคนทีเดียวขณะเดียวกันในฟอลคอนเจ้าบ้านนะครับชนะมา 5 เกมติดแล้วครับ แล้วก็เคยเชือดแพ็คเกอร์สที่จอร์เจียโดมมาก่อนในฤดูกาลปกติ 33-32 เราไปดูการแข่งของทั้งคู่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากันเลยครับ แอตแลนตาฟอลคอนเป็นฝ่ายที่ได้บุกก่อนในวันนี้นะครับ ต้นเกมครับมาแรนพยายามแบบปลายกับเทเลอร์แกเบรียลเป็นการ drop ball ครับ แล้วเขาพยายามที่จะเปลี่ยน down ที่ 3 หนนี้ยังหวุดหวิดเลยให้กับฮูลิโอโจนส์ ทีมรับกรีนเบย์ในช่วงต้นฤดูกาลเองก็มีปัญหาเรื่องความรั่วนะครับ แล้วพวกเขาก็เริ่มดีขึ้น แต่วันนี้เองก็โดนกระหน่ำเข้าไปครับเทวินโคแมนเสร็จแล้วก็ยังมีฮูลิโอโจนลูกนี้รับหลุดมือนิดเดียว เจอ down ที่ 3 อีกแล้วครับ แต่ปรากฏว่าร้านนั้นสามารถที่จะขว้างให้กับโมฮัมเหม็ดซานูรับได้สำเร็จ บุกเข้าไประยะหวังผล แล้วครั้งนี้ก็เป็นแพทริกดิมาโก้ครับเป็น big play เลย ไปทีเดียวถึง31 หลาครับ เข้าไปเคาะประตูบ้านของกรีนเบย์แล้วครับ เจอ down ที่ 3 อีกครั้งหนึ่ง third and goal มาแรนไขว้กับโมฮัมเหม็ดซานู ลูกนี้เป็นการสะบัดแขนนะครับ เป็น touchdown บุก 13 play ครับ 80 หลากินเวลาเป็น 6 นาทีครึ่งเลยครับ เป็นการเปิดหัวที่ดีมากๆสำหรับเจ้าบ้าน มาดูการรุกของทางฝั่งทีมเยือนครับ วอเจอร์พยายามจะขว้างลึกให้กับโจดี้เนลสันหายเจ็บกลับลงมาเล่นแล้วครับ เนลสันต้องใส่เครื่องป้องกันแบบเคฟล่านะครับ เพราะเขามีอาการซี่โครงร้าวอยู่ แล้วหนนี้ก็ได้ 15 หลา มาถึง down ที่ 3 ครับโรเจอร์ลูกนี้โดนยอนโจนบริฟเข้าใส่ครับ แล้วก็ขว้าง incomplete ไป ก็เลยต้องลุ้น field goal แทนแต่ปรากฏว่าแม็กซันครอสบี้นั้นพลาดครับเตะระยะ 41 หลาไม่สำเร็จ ตอนที่เจอคาวบอยเนี่ยครับเตะเกิน 50 หลาเข้าไปถึง 2 หนนะครับ ใน 93 วินาทีสุดท้าย เปิดโอกาสให้กับมาร่าลงมาสะบัดแขนไขว้แล้วครับ ทั้งซันนูกับออสตินฮูเปอร์ครับ ได้ไป 2 คนใน 31 หลาเลย
Left all alone, Austin Hooper.
แล้วก็ยังมีซานูอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ ถือได้ว่ามาแรนนั้นพยายามเลือกอาวุธของเขาเต็มรูปแบบจริงๆครับซานูรับไป5หน52 หลาครับทั้งเกม และคราวนี้ก็เป็นเทวินโคแมนบ้าง พอไปเปิดโอกาสอีกครั้งหนึ่งฮูลิโอโจนครับรับทัชดาวน์ เป็น 24-0 เลยครับ บทขยี้ใส่ทีมกรีนเบย์ซึ่งได้บุกเปิดครึ่งหลังแล้วก็ต้อง punt ทิ้งอีกนะครับ แล้วก็เป็นฮูลิโอโจนเนี่ยแหละครับที่ตอกฝาโลงตั้งแต่หัววันเลย รับแล้วก็วิ่งหายาวๆครับ73 หลา กลายเป็น 31-0 เลยครับ นี่แหละเดเรสคันเตอร์แล้วก็รวมทั้งเดมเรสแรนเดลครับไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยและลูกนี้ขนาดที่ว่ากันเทอร์นั้นเสียโทษดึงแล้วนะครับยังเอาไม่อยู่เลย เขามีอาการ turf toe หรือว่าเจ็บบริเวณเอ็นใต้นิ้วโป้งเท้านะครับ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ไม่ได้แข่งมา2เกมด้วย แล้วไม่ได้ซ้อมเลยนะครับระหว่างสัปดาห์แต่ดูศักยภาพของคนที่บาดเจ็บสิครับ ต้องชมโทมัสดิมิทรอฟเลยนะครับผู้บริหารทีมที่เคยยอมทุ่มทุนสิทธิ์ดราฟต์ถึง5ครั้งให้กับคลีฟแลนด์บราวน์ครับเพื่อจะปีนขึ้นไปเลือกฮูลิโอโจน ในการดราฟต์อันดับที่6ในปี 2011 นะครับ มาจากมหาวิทยาลัยอลาบามา จืดเลยครับเพราะเกมมันแทบจะเรียกได้ว่าหลุดไปเรียบร้อยแล้วครับ ที่เหลือแพ็คเกอร์ก็เพิ่งจะมาเริ่มสร้างรายที่ดีครับพามันกอมรีวิ่งขึ้นมาแล้วโรเจอร์ควายกับเจเรตคูปเปลี่ยนดาวที่3ได้
Cook for a first down. Been overcoming so much all year.
คริสตินไมเคิลครับ ลงมาวิ่งอีก จุดอ่อนชัดเจนในปีนี้ของกรีนเบย์ก็คือเกมวิ่งนะครับ เอ็ดดี้เลซี่นี่ต่อให้หายเจ็บกลับมาก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนได้หรือเปล่า แล้วในที่สุดกรีนเบย์ก็ตีไข่แตกได้ครับ เดวอนเทอดัมครับรับไล่ขึ้นมาห่างๆครับ7-31 แต่ทีมรับกรีนเบย์วันนี้หยุดไม่อยู่เลยนะครับโดนของใหญ่แล้วครับฮูลิโอโจนส์
And Jake Ryan
และดูการ ความแข็งแกร่งของฮูลิโอโจนนะครับกลายเป็นว่าคนที่บาดเจ็บนี่คือเจคแรนนะครับ บาดเจ็บแล้วแข่งต่อไม่ได้ด้วย ลูกนั้นเกือบจะหลุดอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอาจจะรับแล้วก็ลูกหลุดจากมือแล้วหัวนั้นทิ่มลงพื้นนะครับสำหรับฮูลิโอโจนส์ ดูครับแกเอาบอลกลับเข้ามาครองได้อย่างไม่น่าเชื่อแล้วหัวนั้นทิ่มพื้นคอนี่ถ้าไม่แกร่งจริงนี่กรอกไปแล้วครับ วันนี้เขารับไป9หน180 หลานะครับ แล้วก็มีฟรีแมนลงมาสลับวิ่งอีก พยายามจะขว้างลูกนี้ ถือว่า incomplete แต่ว่ามอร์แกนเบอร์เน็ตครับไปเสียโทษ รบกวนเลวายทอลโลครับก็เลยได้เล่น first and goal เลย มาแล้วนั้น fumble แต่ก็ไม่เสียครับดูโชคชะตาของทีมแอตแลนตาวันนี้ดีมาก แล้วในสุดฟรีแมนก็วิ่ง touchdown นำ37-7 นะครับ อารอนโรเจอร์ลงมา พยายามที่จะวิ่งเองครับ ได้ไป 28 หลาวันนี้โรเจอร์กลายเป็นคนที่ขว้างบอลมากที่สุดแล้วก็วิ่งเองมากที่สุดของทีมนะครับเขาเกือบโดน intercept นะครับโดยเจเลนคอลลินส์แต่ว่าพอดูภาพช้าแล้วบอลนั้นไปบี้กับพื้นก่อน ต้องเสี่ยงเล่น down ที่ 4 แล้วครับถึงไหนถึงการแล้ว โรเจอร์วิ่งเองครับได้ไป7 หลา แล้วเขาก็ขว้างกับเจเรตคูครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนั้นรับบอลท้ายเกมอย่างทีเด็ดเลย วันนี้รับไป7หน78 หลาด้วยกัน จอร์ดี้เนลสันล่ะครับ สามารถรับ touchdown วันนี้เขารับไป6ครั้ง67 หลาครับ แล้วก็เล่น2แต้มได้ด้วยครับไล่มา 15-37 พยายามที่เล่น onside kick ครับแต่โมฮัมเหม็ดซานูก็คว้าลูกไว้ได้ ฟอลคอนวันนี้เปลี่ยน down ที่ 3 ได้ 10 จาก 12 หนเลยนะครับ แล้วพวกเขาเองก็หา field goal หา touchdown ได้เป็นว่าเล่นเลย เนี่ยเทวินโคแมนทำให้ห่างไกลเลยครับแทบจะกลับบ้านเลย44-15 แล้ว โรเจอร์ ขว้างลูกนี้ให้กับริปคาวสกี้ครับ ก็ยังพยายามสู้จนใจขาดที่สุดแล้วเท่าที่จะทำได้ล่ะ แล้วโรเจอร์ก็โดน sack โดยไทสันแจ็คสันครับ ไปไม่รอด เจอ down ที่ 4 ครับต้องการถึง 18 หลาครับแต่ก็ต้องพยายามที่จะเสี่ยงเล่น แล้วเขาก็ขว้างลึกให้กับแบรนดอนคอป พลังแขนโรเจอร์เนี่ยมาถึงปลายปีแล้วก็ยังคงยอดเยี่ยมนะครับ และครั้งนี้ก็เป็นเจโรนิโม อาริสันซึ่งก็มีปัญหาบาดเจ็บระหว่างสัปดาห์ด้วยรับเปลี่ยน first down ลูกนี้เป็นไม่มีปัญหาครับไม่ใช่เป็น fumble นะครับ พอบอลนั้นกระแทกพื้น โรเจอร์พยายามที่จะคว้าให้กับเจฟ เจนิส ลูกนี้ไม่สำเร็จ แต่ว่าโรเบิร์ตอัลฟอร์ดครับ โดนข้อหารบกวนปีก ก็เลยได้เล่น First and Goal ขว้างเข้า end zone touchdown ง่ายๆครับ พวกเขาพยายามจะเล่น2แต้มไม่สำเร็จแล้วครับ แล้วก็เลยแพ้ไป 21-44 ครับฟอลคอนได้เข้าซูเปอร์โบว์เป็นหนที่2ของแฟรนไชส์นะครับ เป็นหนแรกตั้งแต่ปี 1999 มาแรน quarterback ของแอตแลนตานั้น ไม่เสีย intercept แล้วก็โดน sack เลยนะครับในช่วง 6 เกมหลังสุด ระยะบุกของทางแอตแลนตานั้นเหนือกว่า 493-367 หลาครับ และเกมนี้เป็นเกมอำลาจอร์เจียโดมด้วยนะครับ บ้านของฟอลคอนตั้งแต่ปี 1992 สัปดาห์ในฤดูกาลหน้านะครับฟอลคอนนั้นจะไปเล่นที่ Mercedes-Benz Stadium ครับ ซึ่งเป็นสนามมูลค่าถึง 54,000 กว่าล้านบาทเลย มาดูคู่ที่ 2 กันนะครับ ในฝั่งของ AFC Pittsburgh Steelers นั้นเคยแพ้นิวอิงแลนด์มาก่อน 16-27 นะครับ ในฤดูกาลปกติกำลังเครื่องร้อนแล้วครับ ชนะมา 9 เกมรวด นิวอิงแลนด์เจ้าบ้านเองเนี่ยชนะมา 8 เกมติดนะครับ แล้วก็ชิงคอนเฟอเรนซ์แล้ว 5 แล้วก็สมัยเนี้ยเป็นสมัยที่ 6 ติดต่อกันเลยครับ เราไปดูเกมที่เจเลสเตครับ บิลเบลิเชคคุมทีมนิวอิงแลนด์นั้นชิงแชมป์คอนเฟอเรนซ์ถึง
And they go five
11 หนเลยนะครับ
Well protected to Edelman.
วันนี้มีอากาศเหมือนเป็นหมอกลงตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ทอมเบรดี้ปายกับจูเลียนอเดลแมนได้ไปถึง 41 หลาเลย
23 before he's
อเดลแมนนั้นรับ
down by
ในเพลย์ออฟครั้งที่ 77 แล้วครับ
football. Watch James White top of the
มากที่สุด อันดับที่ 7 ตลอดกาล
Go and
แต่ไมค์มิเชลนั้นลูกนี้รับบอลกระชอกครับ
the hold by Ryan Allen.
นิวอิงแลนด์นั้นเล่นเกมบุกที่แบบไม่มีการ huddle เลยนะครับนำ 3-0 ครับกอตคาวสกี้เตะเข้าไป
Roethlisberger, deep ball.
บิ๊กเบนนะครับพยายามที่จะขว้างลึกให้กับแซมมี่โคสไม่สำเร็จนะครับ
Performance against Houston, but
แต่ขณะเดียวกันทอมเบรดี้ก็โดน sack ครับโดยเจวอนฮาร์เกรฟ rookie จากเซาท์แคโรไลนาสเตท เกมยังถือว่าสูสีนะครับในช่วงแรก
forced out of
โรดิสเบอร์เกอร์ขว้างกับเจสซี่เจมส์ครับ
That's James with the first down catch.
เปลี่ยนดาวที่ 3
3rd and 6 at the Patriots 44.
และครั้งนี้เจอดาวที่ 3 อีกแล้ว พยายามที่จะให้กับแอนโตนิโอบราวน์เกือบจะเสียเสียบด้วยซ้ำไปครับมาคอมบัลเลอร์นั้นขวางลำเอาไว้
Roethlisberger.
ต้อง punt ทิ้งครับยังทำอะไรไม่ได้
Out of that, splits everybody out.
นี่เป็นการเปลี่ยนแผนแล้วครับจาก I formation มาเปลี่ยนการเป็น spread out ครับแล้วก็เป็นคริสโฮแกนรับได้สำเร็จ แล้วก็เป็นโฮแกนเจ้าเดิมเลยครับรับอีกแล้วครับ อดีตผู้เล่นที่เคยเล่นลาครอสนะครับให้กับเพนสเตทกลับมาฉายมากๆที่สุดในอาชีพในเกมของรอบชิงแชมป์คอนเฟอเรนซ์ แล้วก็เป็นเขาเนี่ยแหละครับที่รับทัชดาวน์แรกของเกมครับ ปิดการบุก 11 play ป่า 10 หลานำไป 10-0 แล้วครับนิวอิงแลนด์ โร ดิสเบอร์เกอร์ควายกับเอราโรเจอร์ครับ
Rodgers, first down as we start the second quarter.
วันนี้เนี่ยเลโอ วอนเบลครับตัววิ่งสำคัญของพิตสเบิร์กนั้นดันไปเจ็บกล้ามเนื้อโคนขาเล่นต่อไม่ไหวครับก็เลยต้องใช้ดิอังเจโลวิลเลียมส์
37 and crossing pattern.
แอนโทนิโอบราวน์ครับปีกตัวท็อปสุดของลีกรับได้ถึงเส้น 26 ครับ
Williams trying to pick it up, and he does.
แล้ว ก็เป็นดิอังเจโลวิลเลียมทำทัชดาวน์ตีโต้ขึ้นมา
And they say touchdown.
แต่ดวงของพิตสเบิร์กนั้นทำท่าจะแย่ตั้งแต่ในช่วงแรกเลยครับเพราะมาถึงในการเตะ extra point คริสบอสเวลที่แม่นมาตลอดซีซั่นลูกนี้เตะกวาดออกซ้ายเฉยเลยครับ ก็เลยยังไล่อยู่ 6-10
He backs off.
ดาวที่ 3 ต้องการ 10 หลาครับทอมเบรดี้ควายกับจูเลียนเอเดล แมน
Threat out of the backfield.
With the passing.
ดาวที่ 3 อีกครั้งหนึ่ง
Brady.
ก็เป็นคริสโฮแกนแล้วครับรับได้อีก
He's having a huge first half. That's his third down
แล้วแผนทีเด็ด ครับพวกเขาเล่น flea flicker ครับยอนลูวิสโยนย้อนกลับมาแล้วทอมเบรดี้คว้ากับโฮแกนรับอีกแล้ว
Touchdown, right back to Hogan
17-6 ครับ
again.
ไมค์มิเชลนั้นถลำนะครับเจอแผนวิ่งไขว้สลับมา หลังหักเลยครับโดนเจาะหลังแบบนี้
And Tom Brady puts it right on
โฮแกนนั้นรับเกิน100หลาหนแรกในอาชีพของเขาในเพลย์ออฟนะครับส่วนเบรดี้เองก็ขว้าง2 touchdown ในเกมเพลย์ออฟหนที่ 19 แล้วครับเป็นสถิติ NFL ฉีกขึ้นไปอีกเบรดฟานในอันดับ 2 ครับทำไว้ 15 เกม เปิดครึ่งหลังสตีลเลอร์ก็เล่น 3 ครั้งออกครับ ไปโดนทอมเบรดี้คว้าให้กับคริสโฮแกนได้อีก คนนี้แม้ว่าเบรดี้จะปาลูกหลุด
Sideline, both feet down.
ขอบสนามไปนิดเดียวนะครับมิเชลนั้นรับออกนอกสนามไปก่อนก็เลยต้องใช้กอตคราวสกี้ลงมาเตะเขาเข้าอีกนะครับ กลายเป็น 20-9 เลยอ่ะ แล้วก็ดาวที่ 3 บิ๊กเบนควายกับโรเจอร์
Open man at the 45.
19 หลาสำเร็จครับ
That's Rodgers. Roethlisberger's eyes here for second and 11.
แล้วเขาก็พยายามควายกับแอนโตนิโอบราวน์อีกครั้งหนึ่งอีก 13 หลา
Moves to the sideline, right on the mark.
แต่ในที่สุดครับดาวที่ 3 ก็ไม่สามารถที่จะรุกคืบหน้าได้ครับ
Third and 7.
ต้องเป็นการ punt ทิ้งไป
Nope, incomplete. Rousseau, Richie Zion, all the good luck down at Super Bowl 51.
มาดูศักยภาพการเปลี่ยนดาวที่ 3 ของเบรดี้บ้างครับ วันนี้ทั้งอเดลแมนกับโฮแกนนั้นหลอกหลอนเกมป้องกันของสตีลเลอร์จริงๆหยุดไม่อยู่เลยครับ
23 plays.
แล้วโฮแกนเองก็รับถึง180 หลาในวันนี้แล้วครับเป็นสถิติแฟรนไชส์ในรอบเพลย์ออฟลบที่ดิออนแบรนช์เคยรับเอาไว้153 หลาตอนที่ไปเยือนเดนเวอร์เมื่อ 3 ปีก่อน และยังมีเลเกรตบรอนนะครับดูครับลากใส่ทีมเก่าของเขาครับ
Six Steelers still going. Can you believe this?
เกือบจะถึง end zone บอลนั้นโดนพิตสเบิร์กนั้นปล่อยทิ้งมานะครับ
Boy, LeGarrette Blount.
There's 4.
แล้วพลังนั้นเหลือร้ายจริงๆแม้วันนี้พิตสเบิร์กจะไม่ค่อยวิ่งหรือทางนิวแลนด์ไม่ค่อยวิ่งเลย และบรอนก็ทำทัชดาวน์หนที่ 8 ของเขานะครับในเพลย์ออฟ นำ 27-9 สตีลเลอร์ลงมาแข่งเพียงแค่ play เดียวเองครับ
Ball comes out.
แล้วก็ไปเสีย fumble อีก
As it's recovered clearly by New England's Ninkovich.
คีฟแวนนอย นั้นทุบลูกหลุดแล้วก็ร็อบนินโควิชเก็บไว้ได้ครับ เบรดี้ฉวยโอกาสขว้างให้กับอเดลแมนไปถึงเส้น 10
Through that.
แล้วพอดาวที่ 3เนี่ยอเดลแมนก็รับทัชดาวน์ครับ
Back to the 19.
นำออกไปเป็น 33-9 แม้ว่ากอตคาวซี่จะเตะ extra point ไม่เข้าก็ตาม แต่แทบจะจบแล้วล่ะครับตั้งแต่ปลาย quarter ที่ 3 บิ๊กเบนหมดทางเลือกครับ bomb อย่างเดียวให้กับแซมมี่โค้ด
Doubled up by Rowe and McCourty. 2016 season.
แล้วก็เป็นแอนโตนิโอบราวน์ครับรับอีก 18 หลา
And cradles it with two hands.
พวกเขารุกเข้ามาถึงเส้น 22 แล้วครับ ลูกนี้บิ๊กเบนคว้ากับโค้ชไม่สำเร็จครับ
No. Coates.
เจอดาวที่ 3
Roethlisberger, he's got all kinds of time.
โรลิสเบอร์เกอร์รอแล้วลูกนี้รับ
Somebody open. He's bigger. There it is.
โล่งๆแต่ไม่ได้ครับ
The touchdown
เพราะว่าโคบี้แฮมิลตันไปออกนอกสนามมาก่อนนะครับแล้วมารับบอลมันไม่ได้ผิดกติกาอีก
Came back in and was the first
ก็ต้องเสี่ยงเล่นดาวที่4แล้วล่ะครับเป็นรองเยอะขนาดนี้ ดาวที่4ก็ไม่สำเร็จครับ จะให้กับแฮมิลตัน ก็เลยทำให้โอกาสของพิตส์เบิร์กนั้นจบลงอย่างไม่เป็นทางการแล้วล่ะครับน่าจะเหลือเป็น quarter
Bring him down.
นิวนั่นเอง พยายามที่จะวิ่งกระทุ้งขึ้นมาครับใช้บรอน
He's just getting stronger. 3rd and 6.
แม้ว่าพวกเขาจะเปลี่ยนไม่สำเร็จแต่ก็ยังเอาตัวรอดออกจากหน้าบ้านตัวเองครับแล้วก็พันยันพิตส์เบิร์กออกไป บิ๊กเบนก็พยายามเสี่ยงที่จะ bomb ลึกแล้วก็เสีย intercept ครับโดยเอริกโร
What an interception. Right in front of it is Rowe. Eric Rowe tiptoes down the sideline.
ถือว่าเป็นรอบชิง conference ที่ขาดลอย2คู่เลยนะครับ วันนี้จูเลียนไอเดลแมนเองก็รับไป8หน118หลาเขากับโฮแกนนี่กลายเป็นคู่แรกเพเทรียตนะครับที่รับเกิน100หลาในเพลย์ออฟตั้งแต่ปี 1963 เลยอ่ะ
Echoes around Gillette Stadium.
กอตคาสกี้เตะ
Field goal is good.
field goal เข้าไปครับนำเป็น 36-9
3rd and 3.
ช่วงปลอบใจของพิตส์เบิร์กแล้วครับตอนนี้ทีมรับนิวแลนด์เองก็ผ่อนละ
Pittsburgh and
บราวน์นั้นรับไป 7 หน 77 หลาครับ
great rush here. As Roethlisberger
โรสเบอร์เกอร์ขว้างหนนี้ไม่สำเร็จอีกครับจะให้แซมมี่โค้ด
to get it into the hands of Coates.
ในที่สุดพวกเขาเองก็ยังอุตส่าห์ได้ทัชดาวน์นะครับจากแฮมิลตันรับในแผน shotgun แล้วครับ
Roethlisberger's got a man open, and it is caught for the touchdown.
30 หลา แต่ พยายามจะเล่น2แต้มด้วยนะครับ
Going for two.
ถึงแม้จะได้ก็ไล่มาไกลครับ 17-36
Free, it's Williams. To continue to get better and try to
เบรดี้วันนี้เนี่ย
attend some events.
ขว้าง 384 หลา 3 ทัชดาวน์นะครับ
Well, I'm so happy to hear that.
เป็น การขว้างระดับ 300 หลาหนที่
I just want to win.
11 ในอาชีพของ
That's what he said.
เขาครับ
I've moved on. There's no thought of
สถิติ ของ NFL เพย์ตันนั้นทำเอาไว้ 9 เกม
Tom said on Friday.
Well, they got a really good football team.
ผลสุดท้ายที่เกม ชิงแชมป์ conference ทั้ง
No glaring weakness of the Patriots, that's for sure.
2 คู่เนี่ยขาดลอยอย่างน้อยๆ 19 คะแนน คือซีซั่น
You'll take a great game by Atlanta.
1978 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยคาวบอยนั้นต้อนแรมไป 28-0 แล้วสตีลเลอร์นั้นต้อนออยเลอร์ 34-5 นะครับส่วนคู่ชิงซูเปอร์โบว์ครับตามเวลาบ้านเรานั้นจะแข่งในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับเพเทรียตจะพบแอตแลนตาฟอลคอนที่ NRG Stadium ในเมืองฮิวสตันเราพักเบรกในช่วงแรกกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับในช่วงหน้าครับไปดู NBA กันบ้าง มาถึงในช่วงที่ 2 นี้เราไปดูการประกาศผลตัวจริง All Star NBA กันเลยนะครับ ว่ามีใครกันบ้างครับที่ได้รับโหวตให้เข้ามา ในการโหวตปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องกติกากันด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่แฟนโหวตอย่างเดียวละผู้เล่นมีสิทธิ์โหวต 25% สื่อก็มีน้ำหนักของการโหวต 25% นะครับ แต่เดิมทีเนี่ยแฟนๆจะโหวตได้ถึง 100% เลยนะครับ แต่หนนี้เหลือเพียงแค่ 50 ตำแหน่งที่จะติดก็คือการ์ด2คนนะครับแล้วก็ frontcourt อีก 3 คนด้วยกัน ไครีเออร์วิงการ์ดของคลีฟแลนด์คาเวียครับ เป็นอดีต MVP All Star ปี 2014 ครับ ติด All Star เป็นหนที่ 4 ในรอบ 6 ฤดูกาลแล้ว ปีนี้จะแข่งกันที่ Smoothie King Center นะครับ ในเมืองนิวออร์ลีนส์ที่ลุยเซียนาวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ส่วนอีกคนหนึ่งครับ ก็คือเดมาโดโรซาน ถือว่าเป็นตัวสกอร์อันดับหนึ่งตลอดกาลของแฟรนไชส์เลยครับ เขาจะแข่งออลสตาร์เป็นหนที่ 3 แล้วก็ 2 ปีติดแล้วครับที่ได้ติด ส่วนคนนี้ก็เป็นขาประจำแล้วครับเลบรอนเจมส์ของคลีฟแลนด์คาวาเลียร์สเป็นตัวที่ตัวสกอร์มากที่สุดตลอดกาลเกมออลสตาร์นะครับ 291 แต้ม ติดออลสตาร์เป็นหนที่ 13 แล้วครับ นี่เป็นดาวรุ่งดวงใหม่เลยครับยานนิส อันเดโทคุนโบครับจากมิลวอกกี้บัคส์เพิ่งจะติดหนแรกครับ อายุ 22 ปี แล้วก็เป็นคนแรกของมิลวอกกี้ตั้งแต่ไมเคิลเรดนะครับเมื่อฤดูกาล 2003-2004 ครับที่ได้เข้าออลสตาร์ ส่วนจิมมี่บัตเลอร์ครับติดออลสตาร์เป็นหนที่ 3 ครับแล้วก็ติดแบบ 3 ปีซ้อนเลย เป็นเขาเรียกว่าเสาหลักคนใหม่แล้วครับ นั่นคือตัวจริงทั้งหมดนะครับแล้วก็โฉมหน้าของแต่ละคน ว่าเป็น 5 ตัวจริงคือใครกันบ้าง ส่วนนี้คือการโหวตนะครับที่ออกมา ก็จะเห็นเลยนะครับว่าไอเซโทมัสนั้นน้ำหนักเท่ากับเดอมาโดโรซานนะครับที่ 2.75 แต่ปรากฏว่าโทมัสนั้นหลุดไปเนื่องจากว่าการโหวตของแฟนๆนั้นตัวเขานั้นเป็นรองครับ แล้ว 3 ตัวจริงของ frontcourt นั้นจิมมี่บัตเลอร์มาแบบห่างๆหน่อย มาดูการโหวตกันเลยนะครับถ้าเป็นกติกาเดิมเนี่ยเดวินเวดต้องได้ติดนะครับเพราะว่าได้เสียงโหวตที่มากกว่าโดโรซานแต่ปรากฏว่า ปีนี้พอมีการเปลี่ยนกติกาเขาก็เลยหลุดโผไปเลยครับ ส่วนในตำแหน่ง frontcourt นั้นจิมมี่บัตเลอร์นั้นโหวตเป็นอันดับที่ 5 เลยนะครับของแฟนๆเนี่ยแต่ว่ากลับเอาชนะโจเอมบีดได้ ส่วนการโหวตของผู้เล่นนะครับ คารีเออร์วิงกับดอร์แซนนั้นเป็นอันดับที่ 1 และที่ 3 ไอเซโทมัสนั้นได้ที่ 2 ครับ ปีนี้สตีฟเคอร์เขาบ่นนะครับว่าผู้เล่นในได้สิทธิ์โหวตแล้วโหวตไม่ค่อยจริงจังเพราะเขาไปดูแล้วมีบางคนนะครับ ที่โหวตให้กับตัวเองด้วยซ้ำไปนี่ยังสื่อโหวตนะครับให้กับโทมัสเป็นที่ 1 เลยอ่ะแต่ว่าโทมัสกลับไม่ติดก็เนื่องจากว่าแฟนไม่นิยมเขาอย่างที่ควรจะเป็น แต่ว่า frontcourt นั้นสื่อมองเหมือนกับแฟนๆเลยนะครับ ก็คือให้กับเลบรอนเจมส์อาเตคุมโป้แหละครับ ส่วนตะวันตกกันบ้างครับ สตีเฟนเคอรีนั้นเป็นขาประจำอีกเช่นเดียวกันแล้วครับใครไม่เลือกสตีเฟนเคอรีนี่ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากๆล่ะ เป็น MVP 2 สมัยซ้อนเลยครับ แล้วก็ติดออลสตาร์มา 4 เกมรวดแล้วครับ 4 ปีรวด เจมส์ฮาร์เดนนะครับ ก็เข้ารอบมาเช่นเดียวกัน ติดออลสตาร์เป็นหนที่ 5 โดยทั้งหมดเกิดตั้งแต่เขามาอยู่กับฮิวสตันนี่แหละ แต่ปัญหามันเกิดตรงที่ว่า การ์ดอีกคนหนึ่งคือรัสเซลเวสต์บรูกนั้นไม่ติดนะครับก็เลยทำให้เป็นประเด็นเกิดขึ้นเลยแต่ยังว่าเขาจะไปแย่งเจมส์ฮาร์เดนกับทางฝั่งของ เคอรี่ได้ยังไงล่ะครับ เควินดูรันครับย้ายทีมมาก็ยังคงแข็งแกร่งครับติดเช่นเดียวกันเป็นสมัยที่ 8 แล้วครับ คาวายเลนาร์ดจากซานอันโตนิโอสเปอร์ครับอดีตตัวป้องกันยอดเยี่ยมแห่งปี 2 สมัย จะได้ลงตัวจริงออลสตาร์ 2 ปีซ้อนแล้วครับ เขามีประสบการณ์ 6 ปีนะครับ แอนโทนีเดวิส ปีนี้ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับไม่มีปัญหาบาดเจ็บเหมือนเดิม และเป็นการเล่นออลสตาร์ในบ้านของตัวเองด้วยครับ ก็ติดเป็นหนที่ 4 แล้วครับมากที่สุดของแฟรนไชส์เท่ากับคริสพอล และนี่ก็คือชมหน้าของพวก 5 ตัวจริงของฝั่งตะวันตกนะครับจะเห็นโกลเด้นสเตทนั้นมี 2 คนครับ และการโหวตครับของแฟนๆน้ำหนักเทไปที่ เจมส์ฮาร์เดนกับเคอรี่ ส่วนเวสต์บรูกนั้นแพ้จากการโหวตของแฟนๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแฟนๆนั้นให้ยังไงครับเนี่ยครับคือเวสต์บรูกนั้นเขาแพ้ฮาร์เดนอยู่ที่ประมาณ 200,000 แล้วก็แพ้ฝั่งของเคอรี่อยู่ตั้ง 270,000 เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้กติกาเดิมเวสต์บรูกยังไงก็ไม่ได้เข้ารอบอยู่แล้วนะครับแต่ที่แปลกคือซาซาปาชูเลียเนี่ยแหละครับกติกาเดิมต้องได้เข้านะครับเซนเตอร์จากประเทศจอร์เจียสงสัยขนทั้งประเทศมาโหวตเลยอ่ะ แล้วก็เวสต์บรูกเองนั้นเป็นอันดับหนึ่งของผู้เล่นนะครับที่โหวตให้ ดูแรนต์ เลนาร์ดและก็เดวิสนั้นผู้เล่นโหวตให้เป็น frontcourt ที่เก่งที่สุดน่าเสียดายนะมาคัสคาซินนะครับผมถือว่าเขาเก่งมากล่ะและตำแหน่งการ์ดโหวต จากสื่อเนี่ยก็ปรากฏว่าเวสต์บรูกก็เป็นที่1นะครับแต่เขาไปแพ้ก็เรื่องของแฟนที่ตกไปถึงที่3ก็เลยทำให้โฉมหน้าที่ออกมาทั้ง5คนเนี่ยเราเลยไม่ได้เห็นเวสต์บรูกในฐานะตัวจริงแต่เชื่อว่าพอมาเป็นสำรองเนี่ยติดแน่นอนแล้วครับเดี๋ยววันศุกร์นี้ก็จะมีการประกาศผลจากบรรดาพวกเฮดโค้ชที่จะเลือกผู้เล่นเหล่านี้นะครับเรามาทิ้งท้ายกันเลยด้วยการดูไฮไลท์ NBA 1 คู่กันครับแอนโทนีเดวิสเองมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับไม่สามารถลงเล่นในเกมใหญ่ที่นิวออร์ลีนส์เพลิแกนพบกับคลีฟแลนด์คาเวียซึ่งเป็นจ่าฝูงตะวันออกได้ครับ
Also 5 for 5.
เขาไปเจ็บจากเกมที่ไปแพ้บรุกลินเนตอย่างเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับแต่ต้นเกมมีโทเรนโจเนี่ยลงเล่นแทนและทำได้ดีคาริเออร์วิงพยายามกด3แน่ๆกับคลีฟแลนด์ครับ
Get to it. He leaves his feet.
และวันนี้นอกจากโทเรนโจแล้วยังมีจูฮอลิเดย์คนหนึ่งครับทะลวงคายโคเวอร์เข้าไปฮอลิเดย์วันนี้ทำ33 แต้ม 10 แอสซิสต์
In fact, waking up.
โทเรนโจนี้เคยมาประเทศไทยเรานะครับมาเปิดคลินิกสอนบาสให้กับเด็กๆเยาวชนไทยด้วยและนี่ดู basic ดูความแกร่งของเขาครับ36 คะแนนกับ 11 rebound ครับสำหรับโทเรนโจน
And how about a triple?
จูฮอลิเดย์กดระยะ 3 ครับในช่วงของครึ่งหลัง เพลิแกนวันนี้ยิง 3 แต้มลงมาถึง 16 ลูกเลยนะครับแล้ว field goal นั้น 49.4%
Going up with the
เลบอนพยายามกด 3 บ้างครับวันนี้เขาได้ 26 คะแนน 12 แอสซิสต์แล้วก็ 10 rebound
was there for LeBron. Flat. So season high for
เลบอนจ่ายกับคารีเออร์วิงกด 3 แต้มลงครับเออร์วิงนั้นมาทำ 35 จาก 49 แต้มของเขาในครึ่งหลังนะครับแต่ทีมก็ยังไล่อยู่
He's got 46 right now.
แล้วมาดู ศักยภาพของโทเรนโจนครับเจอกับเลบอนครับ
Terrence Jones up against LeBron.
เลบอน ยังเอาไม่อยู่เลยครับโดนพับแล้วก็เช็ดแป้นลงไป นำ5คะแนน
LeBron.
ช่วงท้ายครับ
Ben Roethlisberger.
ก็เรียกได้ว่าถ้ามีประโยชน์อะไรแล้วครับเควินเลิฟยิงลงก็จริงแต่เวลามันเหลือไม่พอครับก็เลยแพ้ไป 122-124 ครับเลิฟวันนี้สกอร์ไป 22 นี่เป็นเจ้าของทีมของนิวออร์ลีนส์เพลิแกนนะครับที่มานั่งดูเกมด้วยคลิฟแลนด์นั้นแพ้ไป 5 จาก 7 เกมหลังสุดแล้วนะครับถือได้ว่าเป็นฟอร์มที่กำลังแกว่งแล้วเลบอนเองก็โวยวายเหมือนกันนะครับว่าทีมนั้นเหมือนกับไม่มีใจกันอย่างที่ควรจะเป็นหมดเวลาแล้วครับสำหรับอเมริกันเกมสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้ามีไฮไลท์ของโปรโบมาให้ดูกันก่อนที่จะเป็นซูเปอร์โบว์นะครับวันนี้ผมอภกรโยมาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ